สวัสดีครับผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดวงทรัพย์เจริญ Channel ครับ เรามาติดตามการทำงานของทีมงานดวงทรัพย์ครับ ดูครับสภาพ รถดำรอเป็นแถวเลยครับ ฝนตกเมื่อคืนตกแรงมากครับ ตอนนี้ก็จะทำทางวิ่งครับ ทำทางวิ่งซ่อม อ่าสร้างถนนลูกรังใหม่ อันนี้หน้างานเราอยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ ยังอยู่เก้าโกเปโก้มาร์คเทนเหมือนเดิม มาดูว่า รถจะวิ่งออกได้ไหม หลังจากเราทำทางแล้ว เนี่ย คนเดิมเขามาขุดไว้ เจ้าของที่ว่าจะให้แค่นี้ครับ แต่ว่ามาขอแกว่า มันไม่มีบ่อดิน บ่อลูกรัง ก็เลยขอแกขอขอซื้อแกอีกที ไมโครก็จิ้มจิ้มดูแล้วครับ แข็งอยู่แต่ว่า ไม่รู้ว่ารถดำจะวิ่งได้ไหม เดี๋ยวต้องแต่งดูก่อนครับ ก็ถึงว่าครับมันใกล้หน้าฝนแล้ว วันนี้ก็วันที่ เจ็ด พฤษภาแล้ว ฝนก็เริ่มลงแล้วได้ยินข่าวว่าพายุจะเข้าอีกก็ยิ่งเร่งใหญ่เลยครับ เหลือดินอยู่ประมาณสองร้อยกว่าเที่ยว ก็จะซ่อม สร้างถนนลูกรังใหม่ลูกรังใหม่ อุปสรรคคือฝนครับตอนนี้ พื้นที่บ่อขอฝนไม่ตกสัก วันวันวันครึ่งก็พอครับ วัน นี้กับพรุ่งนี้วัน พรุ่งนี้กับเมื่อรืนนี้อีกครึ่งวันก็น่าจะเสร็จนะ ถ้าฝนไม่ ย้ำลงมาอีก มีมีอยู่สามทีมงานเลยนะครับ แมคโครสี่คัน <laughs> ดูครับมีคันหนึ่งเนาะ นู่นเห็นแต่ แขนคันหนึ่งครับ ตรงนี้อีกสองครับ บ่อเดียวกันทั้งหมดครับ รถดำทีมงานก็รออยู่โน่นครับ มาดูว่าจะวิ่งกันได้หรือเปล่า ให้อาจารย์เก๋แต่ง ดูก่อน มาดูว่าจะเป็นยังไง ข้างล่างก็แข็งอยู่นะครับ แต่ว่าด้านบนเราปรับที่นา พอปรับที่นาไปก็ ก็จะเป็นเลนหน่อย เพราะว่าเขาเอาหน้าดินคืนไว้ พอแต่ลูกรังไป โกเบอยู่สามคันเลยครับบ่อนี้ ดูซานคันหนึ่ง ฝนตกครับ ล้อก็ยังวิ่งไม่ได้เราแต่ว่าเรางานเรารีบครับ เราต้องหาวิธีให้วิ่งให้ได้ เพื่อที่จะให้งานเราเดินนะครับ จะได้เตรียมเกรดเดอร์กับ รถบดเข้าอีกทีนะครับ ดูว่าจะวิ่งกันได้ไหม บรรยากาศฟ้าก็ยังครึ้มอยู่ครับ ท้องฟ้า ขอแค่ตอนเย็นนี้ฝนไม่ตกก็ พรุ่งนี้เราก็น่าจะเหลือไม่เยอะครับ หน้างานเรารถดำวิ่งกันอยู่สี่ห้าคัน อุปสรรคมีเราต้องหาวิธีแก้ครับ เดี๋ยวแมคโครย้ำ ย่ำอีกที ประมาณสัก สี่สิบเมตรได้ครับระยะทาง อันเนี้ย ตรงที่เรา จะวิ่งผ่านเนี่ย ท่านใดต้องการขุดสระถมที่นะครับโคกหนองนาโมเดล ประเมินหน้างานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก แปด ห้า สอง ศูนย์ครับ ยินดีรับใช้ ลูกค้าทุกท่านครับ ครับฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและก็ติดตามการทำงานของทีมงานดวงทรัพย์เจริญด้วยครับผม เดี๋ยวอาจารย์เก๋ย่ำอีกที เที่ยวสองเที่ยวแรกก็น่าจะ ลำบากนะครับ จะวิ่งได้ไหม ลำบากก็ต้องทำครับ เดี๋ยวฝนได้เท่าไหร่ก็ ก็เอาครับเผื่อพรุ่งนี้ฝนตกเราจะไม่ได้งานเลย เราจะช้าไปอีกโอกาสมีเราต้องรีบครับ ต้องลองดูก่อน ก็ ฝากกดติดตามทีมงานของเราด้วยนะครับ